แก้วเติบโตขึ้น น้องบัวรุ่งจรัสครับ น้องกระป่าคมแก้ว ซึ่งเจ้าแผนเจ้าพอนั้น7 วันเลี้ยง เติบโตขึ้นเป็นสาว สวยทีเดียวเป็นที่หมายปองของหนุ่ม ในหมู่บ้าน เรื่องราวในต่อไปนะครับ ติดตามรับชมครับ เพชรล่วงกลางสลัมพระชาติคอมเมเดี้ยน กุหลาบราตรีครับ
แม่สาวคนซื่อ ชื่อแก้ว กำลังเพลิดแถว พลังเผลอ พูดสำเนียง เสียงนานา ใคร จะ ถูกใจ แก้วขาดพ่อ ขาดแม่ ไม่มีแม่ แต่เงา แก้วเหมือน กับลูกเก้า เจ้ากา เจ้า เลี้ยงไว้ พี่แผน นั้นคือที่พึ่ง พี่แผนคือหนึ่ง ดวงใจ
แก้วเติบโตมากับเจ้าแผนและเจ้าผอความรักของแก้ว รักเจ้าแผนเหมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนกับผู้ปกครอง ซึ่งเธอนั้นได้เติบโตมาโดยการเลี้ยงของเจ้าแผนและเจ้าผอ ขอบคุณรางวัลที่มอบให้
ขอบคุณค่ะ
น้องโบรุ่งจรัสนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะ ค่ะสุขสันต์วันแม่นะแม่นะ
ฉันน่ะมีชื่อว่าแก้วจ้า แก้วน่ะเป็นสาวสุพรรณบุรีจ้าอยู่อำเภอเดิมบางนางบวชนี่ละจ้าพี่เกือน
ว่าไง
พี่เกือนจ้า
ไงเลยอีแก้ว
แก้วอะโชคดีที่แก้วน่ะมีพี่แผนคอยดูแลแก้วมาโดยตลอด
เออ
พี่แผนน่ะรักแก้วแก้วน่ะก็รักพี่แผนสุดหัวใจเลย
มึงรักไอ้แพ่นกูรักไอ้ท่อ
แก้วบอกตรงๆนะพี่พ่อเนี่ยแก้วหมั่นไส้ชิบหายเลย
เอา
พี่พ่อนะชอบขัดใจแก้วเวลาแก้วอยากจะได้อะไรพี่พ่อขัดใจแก้วตลอดเลย
ถ้าเขาเป็นผี เออมึงเขาเป็นพี่อันเขาเอากูไปเหนือไหนเนี่ย ที่ผายกูวกรถกลับทุกโขทัยกูไปแล้วเนี่ย
เรื่องของแก
เหนือสุพรรณเนาะ
เออเนอสุพรรณ
เขาเป็นผี
เป็นผีแล้วยังไง
ฮะ
เป็นผีแล้วยังไง
เขาอาบน้ำร้อนมาก้อนมึง
แก้วไม่สนใจหรอกแก้วไม่ชอบแก้วรำคาญพี่พ่อ พี่เกือน พี่เกือนต้องจัดการพี่พ่อให้แก้วนะ
เออแต่ก่อนจะจัดการมึงรู้ไหมตอนนี้กี่โมง
ทำไม
7 โมง
7 โมงไม่ตายแล้ว
ตายห้า
แก้วต้องไปเรียน
โรงเรียนขึ้น2 โมงมึงยังนั่งคุยกับกูอยู่เลย
แต่ว่าก่อนจะไปเรียนแก้วจะไปหาพี่แผนก่อน
เออต้องไปข้อตัง
ขอกำลังใจด้วยจะไม่มีกำลังใจเรียน
ไปก่อนนะ
ฝากเสียงเศร้าๆจากเด็กสาวจันรู ขอบคุณแม่คุณ ที่โนคงมา ที่ต่างทางไป ขอภัยยายา ได้โปรดเมตตา วันนี้ ลูกมาร้องรำ เป็นแฟนที่นั่ง คือพลังสำคัญ เป็นผู้สร้างสรรค์มอบรางวัลหลายลิ้น เงินทุกแรงแบงค์ทุกใบ ซื้อน้ำใจ ไม่สิ้น พออยู่พอกิน เลี้ยงชีวิต อุ้มชู ขอบคุณนะจ๊ะกรี๊ดอีกรอบได้ไหมอ่ะ เสียงไม่มีตก
ขอบคุณเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดที่มอบให้กับนางเอกสวยทั้งคู่ น้องบลูรุ้งจรัสครับ ท่านผู้ชมวันเวลาผ่านไป10 กว่าปี เด็กคนนั้นที่เจ้าแผนเลี้ยงเข้าไว้เติบโตมาเป็นวัยสาว
10 กว่าปีผ่านไป ไอ้แผนสุขใจ เหลือเกิน โอ้แม่ มหาจำเริญแก้วสวยเหลือเกินตอนนี้ พูดถึงแก้วนะท่านผู้ดูแก้วสวยผิดหู ผิดตา ท่าน ผู้ชมอย่าพึ่งมาด่าแก้วสวยผิดตาตอนนี้ เมื่อก่อนแผนมองผ่านน้อง แต่ตอนนี้แผนมอง ผ่านเมีย
ความรักผ่านไป จากเคยรักเหมือนน้องสาว แต่ตอนนี้ไอ้แผน ชักเริ่มคิดเป็นเมียซะแล้วครับ
ตั้งแต่มีแก้วเข้ามาในชีวิตมันก็เติมเต็มความทุกข์ของไอ้แพทย์ จะทุกข์กายที่ไม่มีเงินมีทอง จะทุกข์ใจที่หางานหาการทำไม่ได้มันก็หมดไปแล้ว เพราะมี แก้วดวงใจของพี่แพทย์
สักวันนะเธอว่ามันได้กันเชื่อไหม
ได้อะไรไอ้พ่อ ที่มึงพูดเนี่ยกูเสียหายไปนะกูจะได้เลย
โอ้ยจิ๋มาไม่ต้องพูดหรอกคนแถวบ้านญาติเนี่ยเขาลือกันเลยแซ่
กูลืออะไรกัน
อ่ะเขาลือว่ามึงกับอีแก้วเป็นผัวเมียกันเนี่ย
มึงก็ปล่อยให้มันลือไปสิ
ปะโถ
มันลือเรื่องจริง
พี่แพ้จ้ะ เรื่องจริงไอ้ฝ่าย
กูหยอกน้องกู
พี่แพ้จ้ะพี่แพ้จ้ะนี่เขาลือกันทั่วเลยแกรู้เปล่าแถวเดิมปางนี่ลือมาในวัดลือมาจนจะดอนเจดีย์ลือมายังอู่ทองอีกสภาพเดียว เขาไปถึงนู่นน่ะ
แม่และยังกับมึงอะไรอีกที่พ่าย เขาก็ลือกันทั่วเหมือนกันนะ มึงก็ไปเอาเด็กมาเลี้ยงคนหนึ่งมึงก็เลี้ยงต้อยมัน
ใคร
อีกากไง อีพ่ายนั่นละเมียมึงของจริงล่ะ
อันนั้นนะคนเขารู้อยู่แล้วคนเดิมบางเขารู้ว่าวันนั้นที่กูไปเอามาเนี่ยไฟไหม้ช่องกะหรี่
แล้วมึงไปเอามาทำไมมันยังแบแบะอยู่เลยอะ
แม่บอกอยู่ ก็แม่มันที่ผายนอนสิ เด็กนอนแวะแวะแวะ นอนตายคู่กับแขก
ไปไหม
เออ
แม่มันฟันเหยินด้วยเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยเหงือกก็ไม่มีเห็นแต่ฟัน
พี่แพนจ้า
แม่พูดเป็นทางการเขา
มาแล้ว
พี่แพนจ้า พี่แพนมาหลับแก้วหน่อยเร็วแก้วจะไปโรงเรียนเลยพี่แพนจ้า
ให้กูไปรับอีกแล้ววะไอ้พ่อมึงไปรับหน่อยสิกูขี้เกียจจะไปรับน้องกูอะไปรับ
มึงไปรับเองสิ
มึงไปรับให้กูหน่อย
กูไปรับทีไรแม่งก็ไล่กูทุกที
เดี๋ยวมันเคยตัวเดี๋ยวกูไปรับบ่อยมันเคยตัวมึงออกไปรับมันปะ
แพนดิแพนทำไมชักช้าอย่างนี้พี่แพนจ้าแก้วร้อนถ้าพี่แพนไม่ออกมาแก้วจะแก้ผ้าแม่งเลย
เอาเลย ทำไมแก้แล้วกูจะแช่งให้มึง วันไรใต้
เสียอารมณ์
กูจะแก้ผ้าแม่งทุกวันกูไม่เห็นแก้สักวันกูก็รอดูไปเถอะ โอ้โห ไอ้แผน
อะไรวะ
มึงมีตีมเนี่ย
ตี ตีมอะไรของมึงไงพ่อ
มึงมีธีมแบบนัดกันเหรอ
นัดอะไร
ไอ้เหี้ยในชอบในชุดนักเรียนแน่เลยเนี่ย
มึงไม่รู้ว่ากูเป็นพญามังกรเนี่ยมึงไม่รู้อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยต้องมีร้องขอชีวิตกันแล้ววะ ลงมาใส่ชุดนักเรียนมา
พี่แพนจ๋า
ไอ้บันไลไส้นี่กะหยามสถาบันเลยพวกกูว่า แก้ว
พี่พ่อ
อะไร
ออกมาทำไม
อ้าว
แกเรียกพี่แพทย์ไม่ได้เรียกพี่พ่อ
กูรู้แล้วมันให้กูออกมา
บอกพี่แพทย์
ทำไม
แก้วจะรอแค่พี่แพทย์คนเดียวเท่านั้นแก้วไม่ไป
มึงก็มากูเลยขี่หลังกูไปก็ได้เอา
ไม่เอาแก้วไม่อยากขี่หลังพี่พ่อ
ทำไมล่ะ
รำคาญ
ไม่ต้องขี่หลังก็ได้เอาขึ้นเอวมา
พี่เหนียว ยังไง
ขึ้นเอว
ไหนอ่ะ ทำยังไง
ก็ ทางขาแล้วก็ฮึบเงี้ย
โอ้ ก็ไม่บอกนี่มาดิตั้งท่าดีๆนะ
เออ ฮะ
ตั้งท่าดีๆ
เออกูตั้งดีๆแล้ว
หนึ่ง สองสาม
ไอ้แก้ว
ฮะ
ไอ้แก้วลงมา
ทำไม
ไอ้ไฝฟันแตก
เอ้าพี่พ่อแก้วขอโทษ โอ้
โยกเลยอ่ะ
ฟันเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วฟันเงินฟันทองด้วย ที่หายคนรู้จักได้เพราะฟันสู้นี้เลยนะ
สู้นี่
แก้วขอโทษ
โอ้ยเหี้ยตีซะสู้ไม่ซัดเลย
ขอโทษขอโทษ
แก้วมึงไม่ระวังแล้ว
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงเดินเข้าไปเองเลย
วันนี้พี่แพทย์มา
เออลองนี่แหละ โอ้โหเหี้ยเลย
โอ้
พรุ่งนี้ต้องเข้าเวิร์กพอยท์ทำเรื่องเบิกตังค์ทำฟันใหม่แล้ว
นี่ ฝังใจ
ไอพ่อฟันเป็นอะไร
อีแก้วสิ
ฮะ
อีแก้วอะ
นี่มึงไปซื้อแฟรนไชส์มาด้วยนะแล้วคนขายแฟรนไชส์ตายไปแล้วด้วย
เออชิบหายแล้วนะข้อมตายไปแล้วกูจะไปต่อแฟรนไชส์กับใคร ลูกหลานเขามาเอาฟันคืนกูทำไงวะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อต่อเหยินสกอร์เปียนได้เขามีเหยินนึง มันไม่เข้ามา
ของกู
เออไปเถอะ
อย่าตกอย่าไปทำน้องกู
พี่เกินไปไหน พี่แพนจ้า
กูก็รู้ไม่เข้ามา
พี่แพนนะพี่แพน ชักช้าแก้วรอตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมแก้วไม่เดินเข้าไปเองเรา
ก็แก้วอยากให้พี่แพนมารับแก้ว
ก็ แก้วโตแล้วนะ
แก้วปวดขา
ปวดขา
พี่แพนพี่แพนนั่งลง พี่แพนนั่งลงแก้วนะ
ฮะ
ไอ้ที่ผ่านเขาไม่เข้าใจคำว่านั่งลง
พี่แพนทำอะไรเนี่ย
จะไปนอนหงายรอ
นั่งลงไง
พี่แพน
กำลังเนี่ยมันเป็นท่านั่งกำลังนั่ง
เดี๋ยวนี้นะชอบชุดนักเรียนก็ไม่บอก
เอาไปโรงเรียนเลย
พี่แพน
ไอ้นี่เขาชอบหยามสถาบันจ้ะ
นั่งลง หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
แก้วไปเลยแก้วเมื่อยขา เขาไปเลย
คนนี้เขาลือกันให้ทั่วเลยนะ
นี่เก้าเก้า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 
ไอ้แผน
อะไร
เอาลงก่อน
ทำไมอะ
ทำไม
ทำท่ามันก็ฮี่กลับไปอีกด้านแล้วมั้ง
อุ้ยถ้าเจอพี่แผนไปนะฮีไม่กลับเลยนะ
นี่มาไงนี่เก้าเก้า
พี่พ่อ
เอาแล้วเมียมาแล้ว
พี่พ่อ
เอาละ
พี่พ่อ
มึงออกไปรับมึงออกไปรับเลย
พี่พ่อ
เฮ้ย
ลูกหมาเนี่ยพี่แม่มารับนะ
ดาวตลกกุหลาบลาตรีครับ
ลูกหมาเนี่ยหนูหล่อเนี่ย
ผมก็เดินเข้าไปสิ
ก็พี่มารับหนู
เดี๋ยวกูไปรับเอง
ไปรับเลย แม่งทำกูปวดหัวไอ้พวกเนี้ย
ไปเอาไป
ไม่เอา ไม่เอาจะให้พี่พ่อมารับ
ก็ไอ้จิ๊บห้ามันจะไปโรงเรียนสายไป
ไม่เอา ไม่ใช่พี่พ่อหนูไม่ไปโรงเรียนไม่งั้นหนูแก้ผ้าเนาะ
อุ้ยอะไอ้พ่อมึงรีบออกไปเลยจิ๊บหาย
อะไร
มึงรีบออกไปเลยน้องมึงจะแก้ผ้าแล้วนะ
อะไรอะ ใครจะแก้ผ้า
น้องมึงอะ
ให้แม่งแก้เลยรถจะได้ไม่มีวิ่ง
มึงออกไปรับมันเลย
พี่พ่อ เดือนมาคิดถึงพี่ นี่ นมัสการ
ช่วงนี้ไม่ค่อยไลฟ์สดเลยนะพระมหาเทวีเจ้า
เป็นแม่ค้าตลาดเร็ว
ถามนิดหนึ่งนะ
ทำไม
ชุดส้นตีนอะไรเนี่ย
เรียนอาชีวะ
ฮะ
เรียนอาชีวะ
อาชีวะ เดี๋ยววันนี้กูขอไปส่งที่โรงเรียนได้ไหม
ทำไม
กูอยากจะดูว่าคนอื่นเนี่ย เขาใส่เข็มขัดเหมือนมึงไหม
มันเป็นเข็มขัดแม่ให้ไว้ประจำตระกูล
นึกจะมารักแม่แล้ววันนี้
วันแม่ ลูกเราคิดถึงพี่นะนอนฝันเห็นตลอดเลย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายนะ จะมานอนฝันเห็นกู จำปีหมีป่วย ชื่อมึงน่าดู กูว่ามึงอะไปลาออกจากโรงเรียนเถอะ
ทำไม
ไปเป็นมกทายกวัดตัวไอ้เหี้ยพกที่พระเปล่าตลอดเวลา
หวีหนูหวีจะคุยนะ
ทำไม
เมื่อวานหนูเดินกลับบ้านน่ะ
เออ
หลวงพ่อเรีย
เรียกเลยอะ
กบอกนู่มันนี่เดียวเอาตังค์ไปกินนม
เอา
เอาลูกไปในกุฏินะ
ทำอะไรมึงเปล่า
ไม่ทำแต่นู่ทำหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ทำอะไรเลย
ก็คงบีบนวดแกสิ
บีบนวด
เหรอ
เขาให้มา20แต่หนูลืมเอาไม้ออกอ่ะ
ถึงว่าไอ้เงียบ เดินผ่านวัดทุกเย็นเลยมึงอะ
บางทีมีเนนนะเนนนะลอยน้อย
อ๋อเดี๋ยวแล้วอร่อยหน่อย
กินไอติมกัน
ถ้าเขากวักมืออย่างเงี้ย มึงก็จะได้อย่างเงี้ย
ใช่
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปิดหน้าต่างแล้วเขาโบกมืออย่างเงี้ย
ทำไม
มึงเตรียมตัวเป็นอาหารพระได้เลย
หนูยังไม่ตายอุ้ยหนูจะไปโรงเรียนหนูโคขี่หลังน้อย
ไอ้เหี้ยตัวยังก็งัวก็ควาย
หลังน้อย
มา มาดีๆใกล้ๆไม่ต้องโดดกูไหวกูไม่ได้แกะ
พี่กง นี่ มันต้องย่องตัวฮี่
กระโปรงอะกระโปรงสั้นเดี๋ยวมึงหงายท้อง สูง
โอ้โห
โอ้
ไอ้ห่า
เดี๋ยวมา
แม่งกูนึกว่าลิงชิมแปนซีที่ผ่าน
เดี๋ยว
พี่แพน อะไรอะพี่แพน
โอ้ไอ้นั่นไข้มันจ้ะ
มึงกลับไปวัดเลย
ทำไม
มึงไปขโมยที่ผงน้ำมนต์หลวงพ่อมาเลยนะ ไอ้เหี้ยด้ามเบลอเลย
ไม่บีไม่ใช้กำปาด
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช้ไม้สวอบ
ฮะ
ไม้สวอบ
ที่สวอปจมูกอ่ะ
ที่แย่งจมูก
เหรอ
ใช้ ที
โอ้
ทำไม
อยากเห็นรูจมูกเลย
มันบวมไม้กระดานดิ เอานะ
แม่ทันดีกระโปรงอ่ะ
พี่พูดกับโป๊กทำไมหนูหิวนะ พี่กลมนี่
คนเหี้ยแดกกระโปรง ที่หายกูไม่เคยเจอ
ขำมุกกันเองแล้วที่ผ่าน
ไอ้เหี้ยนี่เก๋ไรตัวพูดกับโป๊ก
ช่วงเทศกาลมึงหาลิเกไว้เลยนะไอ้แน็ก
ทำไม
เอาชิบหายก็เปิดป้ายกันทุกคนเลยตอนเนี้ย อีนัตตี้ก็เปิดไอ้ไก่ก็เปิดอีเหี้ยนี่เปิดไอ้แย่
กูไม่ได้เปิดกูยัง เปิดในนามคนอื่นกูไม่ได้ขึ้นจงโจงไปอีเหี้ยนะ
อีนัตตี้เหรอ
โอ้อีเหี้ยนั่นก็นัตตี้เลยจ้ะ
เอามา
เอานะหนึ่งสองสาม
อีก ไอ้เดี๋ยวอีกอ่ะ
ห้า
ไอ้ ที่ผมน้ำมนต์มึงขึ้นเข้าไปขึ้นเอาแล้ว อี เหี้ยเดี๋ยวก็ขี้แตกหรอก
ไอ้พ่อ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปโรงเรียนสายไอ้ที่บ้าน
ทำไม
พี่โง่คุย
นี่ รักเกียรติ
นี่เกือน
อะไร
เขาลือกันทั่วเลยนะว่ามึงกับไอ้พ่อเนี่ยเป็นผัวเมียกันนะมึงอย่ามาทำอะไรน่าเกลียดน่าอายนะ
โอ้ทำในบ้านไม่มีใครเห็นน้องๆพี่น้อง
พี่แพนจ้า
ไปโรงเรียนได้แล้วไปแก้ว
เดี๋ยวก่อนแก้วเนี่ยจะมาขอตังค์พี่แพนก่อนนะจ๊ะ
พี่แพนเอาใส่ไว้ในกระเป๋าแล้ว
ล่อ
ใช้
ใส่ไว้เท่าไหร่นะจ๊ะ
5 บาท
โอ้5 บาทให้แก้วตั้งเยอะแน่
เอาก็แก้วของพี่
พี่แพนจ้า
จ๋า
แก้วเนี่ยกำลังจะไปโรงเรียนแต่ว่าแก้วนะอยากได้กำลังใจก่อน
อยากได้อะไรนะ
แก้วนะอยากให้พี่แพน จูบแก้วนะได้ไหมจ๊ะ
แก้ว
หอมกันจูบกันทุกวันแกคิดดู
จะมาให้จูบได้ยังไงเรา
แล้วคนเขาจะไม่ลือกันได้ไงวันดีคืนนี้แม่งอาบน้ำลืมสบู่ไอ้ยี่ที่ถือเข้าไปให้แก
คนข้างนอกเห็นเขามันจะไม่ดีไงแก้ว
ก็แค่จูบจะเป็นไรไปนี้วันก้อนนะครูนะจูบแก้มแก้วด้วย
จริงเหรอไอ้พ่อ
อะไร
ย้ายโรงเรียน
โอ้ยที่พาย ปีนี้มึงย้ายมา4 โรงเรียนแล้ว
ไอ้ที่พายครูมาจูบแก้มน้องสาวกูเนี่ย
เขาเอ็นดูเด็กเขาที่โอ้โหน้องมันน่ารักขนาดนี้มึงก็ช่างฟ้อง
อะก็ครูเขาจูบแก้มแก้วนี่
จะฟ้องทำเหี้ยอะไรเก็บไว้เป็นของขวัญชีวิต ใครจะหอมให้มันหอมไม่ได้
ไปลาออกเดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็นๆสิจ้าพี่แพนไม่เป็นไรหรอกจ้าครูนะเขาเมตตาแก้ว
แก้วนี่นะหยุด
แต่อย่างนั้นพี่แพนนะหอมแก้มแก้วได้หรือเปล่าถ้าพี่แพนไม่หอมแก้มแก้วแก้วไม่มีกำลังใจอ่านหนังสือ
โอ้โห ถ้าไม่หอมแก้มนี่อ่านหนังสือไม่ออก
ก็ได้
ได้ไหมล่ะ
กูละเชื่อพวกมึงจริงๆ
ว่าอย่างไรพี่แพ้ แสงปลื้ม พี่แผน นั้นลืมอะไร สิ่งที่เคยทำประจำใจ เมื่อยามน้องไป ขีดเขียน
มันอายเขานะ
พี่แผนต้องจูบเป็นของฝากแก้วจะได้มันภาคมันเพียน ต้องจูบแก้มแก้ว
มันอายเขานะเดี๋ยวไอ้พ่อมันก็จะชอบพูดว่าพี่แพ้
แก้วแผนเริ่มเขินแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแกคอยดูนะ
โอ้แก้วจ้า
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเปล่าเห็นเปล่า โอ้โห
แก้ว โอ้
โอ้โห
จ้า
โอ้ยเอาแล้วโอ้ย เยี่ยวแตกแล้วมั้งอีแก้วอ่ะ
อีพ่อ เสียงมันจะกล้าพี่พ่อ
เฮ้ยกูจะหอมน้องกู
มึงจะหอมกันทีเดียวก็พอแล้ว
โอ้แก้วจ้าแก้วจ้า เจ้าคือแก้วตา ดวงใจ จงรีบมา รีบไป อย่าเลวไหล ใจเปลี่ยน
เดี๋ยวไหลยังไง
เมื่อพี่ได้จูบแก้มใส
อีแม่ อีแม่
ไอ้แผน มึงหอมนานๆ เนี้ยมันมีแบบ แข็ง
หมายถึงว่าอะไร
ไม่ถึงว่าแบบกอดจนกล้ามเนื้อมันแข็งตัวเงี้ยมันมีไหมวะ ที่ว่าแขนตะคริวกินเขาเรียกอะไรวะเรียกไม่ถูกตะคริว
ตะคริว
ไอ้เหี้ยแค่คำว่าตะคริวไม่นึกไม่ออก
พ่อ
นึกว่าใช้คำว่าแข็งคำเดียว ให้ตายเถอะถ้าคุณลุงชอบผมไม่เคยคิดอย่างไรเลยจริงๆ
มึงไม่ต้องแล้วมึงหลอกกู
เมื่อพี่ได้จูบแก้มใส
จ๋า
แก้วจะได้ไปภาคเพียร
แก้ว
ตั้งใจเรียนนะ
แก้วไปก็นะคะ
แก้วไปก้อนเลย ไปเลยเดี๋ยวกูตาม
แม่แก้ว ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
อะไร
มึงไม่
อะไร
แฟนแก้วมาแล้วครับ
ทำอะไรเอาแล้วมึงโดนแน่
กูแสดงหน้าเวที
ทีหน้าแล้ว
กูแสดงหน้าเวที โอ้ย
จัดการเลย
นี่กูแสดงหน้าเวทีครับพี่ซันครับแน็กแสดงหน้าเวทีครับโอ้ย
บอกเลยได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหม โนโน
โอ้หนู
กอดบูได้ไหมเนี่ยกอดบูได้ไหม
ไม่ได้
หอมได้ไหมหอมบูได้ไหม
ได้ จัดการ
อ่ะไปหอมหอมหอม
จัดการโอ๊ยจัดการ จัดการเลย กอดเราต้องกอดกันอย่ามายุ่งนะ
อ๋อแฟนเขาอะสิ
แฟนหอมด้วย ไป
มึงนี่นะมึงนี่นะตัวเท่าเนี้ยนิสัยเหมือนน้ามึงเลยนะ เจ้าชู้เหมือนอามึงเลย
ตะล่อมไปเรื่อยๆอีกไม่นานมึงได้ใช้งานแน่ กูเชียร์
รอใช้กับกูเปล่า พี่พ่อ
พี่นี่ไม่ไปสักทีเว้ย
ก็หล่อพี่เมื่อวานนะหนูไม่อยากจะพูดนะ
ทำไม
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยว อีแก้วครู
ครู
แต่มึง
ฮัลโหล
มันทำไม
มันโมงนู่นน่ะ
โอ้ยเฮีย นี่เด็กจังไร เรื่องเยอะแยะแม่เขาทำ ไม่ถึงกับเขาปล่อยไอ้ควันสโมกเนี่ยเหรอ
มันชวนหนูดูดบุหรี่
มึงอย่าไปดูดนะมันไม่ดีนะ
หนูโมโหหนูเลยจับพริกเลยดูดคืนมาเลย บุหรี่มีช่องตัวไง
บุหรี่เป็น สิ่งไม่ดีอย่าไปลองอย่าไปลิ
พี่ เขาตั้งไปโรงเรียนน้อย
กูใส่ไปให้มึงแล้วไงเนี่ย
ฮะได้เท่าไร
5 ถุง
ฮะ พี่ให้5 ถุงเลยเหรอ
5 ถุง
ตังเหรอ
ถุงยา
พี่ก็รู้ว่าหนูไม่ใช่
ใช้เถอะอีเหี้ยถ้าลงก็ได้กับพันลงแล้วอ่ะ เด็กวัดจะไม่น่าจะเหลือแล้วสภาพอย่างมึง
ข้อกำลังใจน้องจะไปเรียน
ทำไมขออะไร
เอาก็ข้อกำลังใจน้อง
ขออะไรนะลีลาท่าเยอะ
ก็แบบทำแบบเข้าอะ ทำแบบเขาอ่ะ ก็กำลังใจหน่อยทำไมนะหนูไม่เรียนจริงๆนะ
กูว่ามึงใหญ่กว่ากูอ่ะ
มันเป็นแพมเพิร์ส
กูไม่ถึงขามึงเนี่ย
ก็ข้าไง
กูยิงเฮี้ยนะขาใหญ่กว่าผู้ชายอีก
หนูเป็นทอม
เผาๆมามึงอ่ะ
แบบ
หยุดงานว่างว่างโรงเรียนหยุดแล้วจะอยู่บ้านชอบไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรมึงเป็นโรคยังไง
ห้าเงินไปโรงเรียนเธอนะหน่อยนึง
ถึงกูหอมแก้มเขาอ่ะ
นิดเดียว
มา หอม
ดูดปากได้เปล่า เราหนูจะได้ตั้งใจเรียนจะสอบได้ที่หนึ่งอ่ะ 4.00 น่ะ พี่น่ะ
เอา
เอาไปเกียรติประวัติบ้านเราน่ะ แรงลิ้นได้ปะ พี่เดียว ไม่งั้นหนูไม่เรียนน่ะไม่งั้นหนูเอาครูใหญ่ทำพัวนะ
ใจเย็นใจเย็น แต่ว่ามึงไม่ต้องถอดฟันปลอมแล้วนะ
<laughs> ทำไมไม่ใช่
วันนี้มึงจำไม่ได้ไงวันก่อน
ทำไม
มึงถอดฟันปลอมนะให้กูจูบมึงอะ เสียงจบจ้าบจบจ้าบจบจ้าบไอ้เหี้ยคนข้างบ้านออกมาพี่ เสียงอะไรอ่ะกูบอกกูจูบปากน้องกูอ๋อโทษทีพี่นึกว่าชักโครกเสีย
พี่ปากเหี้ยน่ะพี่น่ะพี่เนี่ย
จูบหน้าผากพอ ก้มมา เอา เดี๋ยวก็ได้กันเองไอ้เหี้ย โอ้โห
ชื่นใจ พี่ลองก่อนเปล่า
ไอพี่เอามือให้กูร้อง ไม่ต้องร้อง
หนูไปเรียนแล้ว
มึงตั้งใจเรียนดีๆนะ
จ้าหนูตั้งใจเรียนสัญญาว่าหนูจะไม่ดูกระเจียวพันลม
อย่าให้
อีเวน